ก็มาฝึก circuit training นะครับ ก็คือกับบาร์เดี่ยวนะครับ เราจะฝึกท้องนะครับใน circuit training กับบาร์เดี่ยวนะครับ ก็ท่าแรกจะเราจะฝึก around the world หลายคนคงจะเห็นนะครับแบบ Circuit Training HIIT นะครับในรูปแบบของก็คือ ในรูปแบบของก็คือการฝึกพวกแกนกลางลำตัวท่าตระกูล plank กับพื้นอ่ะอ่าฝึกในรูปแบบ HIIT แบบ Circuit ก็พอเราใส่ท่านู้นปุ๊บเราใส่ท่านี้ทันทีอ่าประมาณนี้ครับก็คือนี่เราฝึก ก็คือกับบาร์นะครับ ฝึกท้องท่าได้ก็คือท่า around the world นะครับ ก็มันจะมันจะมีความหนักมากครับ ก็คือเราจะต้องพัก สักสามสิบวิอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือให้มันฟื้นพักให้กล้ามเนื้อมันฟื้นนะครับ เพราะว่าฝึกกับบาร์เดี่ยวมันจะโหด ผมบอกเลยว่ามันจะโหด ก็คือขาคุณจะล้านะครับ อย่างเช่นก็คือถ้าคุณไม่พักเลยนะ คุณฝึกอาราบา around the world ปุ๊บคุณจะไปฝึกอีกท่าหนึ่งกับบาร์ มันค่อนข้างที่จะถามว่าได้ไม่ได้นะครับ แต่ก็คือพัก ให้กล้ามเนื้อมัน recovery สักแป๊บหนึ่งอ่าแล้วก็เราก็พอกล้ามเนื้อฟื้นตัวแป๊บหนึ่งอ้าวเราก็ใส่เลยสมมติสามสิบวิอ้าวท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปก็ toes to bar นะครับ เราจะอัดให้หมดแรงเดียวนะครับ แล้วพักอัดให้หมดแรงนะครับ เป็น circuit training ครับ circuit นี่ก็คือหมายถึงว่าก็คือการเปลี่ยนเป็นท่าท่านะครับพอท่านี้ปุ๊บอ่าเราฝึกอีกท่าหนึ่งพอเราฝึกท่าเราจะไม่ฝึกแบบโปรแกรมธรรมดาที่เราฝึกแบบท่าละเซตไอ้ท่าละห้าเซตอะไรก็คือให้มันจบ นี่ก็คือในรูปแบบ circuit ส่วน HIIT นะครับมันอยู่ที่ความเข้มข้น intensity นะครับที่เราใส่นะครับ ก็เราจะฝึก circuit training ในรูปแบบของ HIIT อะไรแบบนี้ครับ ก็คือเราจะฝึกแบบนี้คือ circuit training นะครับ circuit ก็ circuit ถ้าเราอยากให้เป็น HIIT เราก็ใส่ความเข้มข้นนะครับ ฝึกให้มันหนักๆครับ ไม่สามารถพูดเป็นคำๆได้นะครับ จ้วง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 ซัดไม่ให้มันร้อย ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์เปลี่ยนความคิดคนนะครับ ก็ก็คือผมจะทำในตอน คือผมจะเริ่มจริงจังแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างผู้นำนะครับท่านี้ก็เป็น side raise นะครับท่าที่สามต่อไป สลับซ้ายขวานะครับ แต่สำหรับคนใหม่ผมไม่แนะนำให้สลับนะครับ ก็คือให้โฟกัสเป็นข้างๆไปนะครับ คือผมกำลังสร้างผู้นำให้เยอะตอนนี้ พอผมสร้างผมยกตัวอย่าง ผมสร้างผู้นำได้สักสิบคนแบบเนี้ย ผมก็ก็คือให้สิบคนน่ะ ที่กำลังอยากจะสร้างตัวตนนะครับ ให้เขา train ให้เขา train แล้วก็ทีนี้พอเขาสร้างตัวการสร้างตัวตนมันดีแน่นอนครับ ผมบอกเลย ถ้าคุณสร้างตัวตนมันมีความน่าเชื่อถือนะคนติดตามคุณนะคุณสามารถทำธุรกิจอะไรได้ง่าย ๆ คุณสามารถไปคุยกับลูกค้า มันคุยได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่าคุณมีรูปธรรม อย่างน้อยก็คือโปรไฟล์คุณเอา train ออกกำลังกายให้ฟรี คุณเอา เอาอาหาร คุณเอาอะไรมาขายแบบนี้คือออกกำลังกายเนี้ยคนเขาก็อยากจะซื้อกับคุณมากกว่านะครับ เพราะว่าซื้อกับคุณคุณได้ train ให้ฟรีเดี๋ยวผมจะทำคอนเซปต์แบบนี้ผมจะเอาอะไรมาขายครับ ใครก็คือซื้ออุปกรณ์ของผมผมก็ train ให้ฟรีนะครับ ผม train ให้ฟรีทุกคนนะครับ ก็ในแนวทางของผมนะครับ ก็ train กันพื้นฐานนี่ให้คุณดีซิกแพคอ่ะ มันไม่ได้ยากอย่างที่ใครคิดนะครับ ข้อนี้ก็คือ leg race นะครับท่าสุดท้ายนะครับ ถ้าจะไปให้เร็วนะเขาบอกว่าต้องไปคนเดียวนะครับปื๊ดอ่าซัดให้มันร้อยซัดร้อยเมตรอะแต่ถ้าจะไปให้ไกลเราจะต้องไปด้วยกันหลายๆคน มันถึงจะได้นี่ก็คือ ก็คือเป็นคอนเซปต์นะครับ ที่เขาก็คือ น่าจะเป็นของคนแอฟริกานะครับ ที่เขาคิดคอนเซปต์ นี้นะครับ เรื่อง mindset นะครับ ร้อยแรงครับก็รอดูนะครับว่าก็คือคอนเซปต์ผมเปลี่ยนความคิดคนจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ คุณรอดูติดตามนะครับ